Good morning, student. Today we are going to learn English with Teacher Ya. Okay, now let's go to see my PowerPoint. Okay, and you can see on your book, follow me. Okay. ก็นักเรียนก็ดูในหนังสือตามคุณครูได้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะทบทวนงานที่เราเรียนไปเมื่อวานวันก่อนนะคะก็คือวันอังคารที่ 6 เนาะ ทีนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Everybody read this passage. This passage name is Modern Transportation. Okay, you can open your microphone and read, follow me. Okay, now let's go. Today, traveling is convenient and fast. You can take a cross-country train to travel around the country. You can cross the sea or the ocean by a ferry and a ship. People in Britain can travel to France in a short period of time by taking a ferry across the English Channel. They can also take the Eurotunnel, an underground train, through the Channel Tunnel. You can take a journey around the world in a few days by plane. This is modern transportation for a modern world. Okay, this is the passage. Okay, now let's go to do this together. เราจะมาทำอันนี้พร้อมกันนะคะ เด็กๆไปทำมาแล้วเนาะ Read again and answer the question. เมื่อกี้คุณครูก็อ่านให้ฟังหนึ่งรอบแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดไมค์ตอบช่วยคุณครูได้เลยนะคะ Okay, who finished this work, you can answer, you can help to teacher to answer. Okay. How many kinds of transportation are mentioned in the passage นะคะ มียานการขนส่งกี่ชนิดนะคะ ในเนื้อเรื่องนี้นะคะ ในบทความนี้นะคะเดาตอบว่าอะไรนะคะนะคะไทย There are three kinds ใช่ไหมคะ There are three kinds: train, boat and plane นะคะ ก็มีอยู่กี่ชนิดนะคะ สามชนิดใช่ไหมคะเปิดไมค์ตอบได้นะคะ เห็นตอบอยู่เนาะ จะได้มีเขาเรียกว่าความร่วมมือในการเรียนหนังสือนะคะ Train, boat and plane นะคะ มีอยู่สามชนิดนั่นเองนะคะ ใครที่ไม่ทันก็ทำไปด้วยนะคะ เต๋อ where is your note? Where is your book or notebook paper? อยู่ที่ไหนคะหนังสือหนูน่ะ ใช่ไม่ใช่ว่าครูถามแล้วปิดกล้องหนีปั๊บนะไม่ใช่นะคะ เพราะคุณครูถามว่าหนังสือหนูอยู่ไหน แค่นั้นเองยังไม่ได้ให้ตอบช่วยครูเลยนะคะ Okay, now let's go to number two. How many ways can British people cross the English Channel? มีกี่ทางคะที่ชาวอังกฤษเนี่ยจะข้ามแม่น้ำตรง
สองทางค่ะสองทางครับ
จะข้ามแม่น้ำ โอเคค่ะมีสองทางนะคะ They can cross the English Channel two way, a ferry or an underground train นะคะ ก็ถ้าใครไม่ได้ตอบยาวเหมือนครู ก็ถ้าตอบมาว่าสองทางก็อธิบายเพิ่มเติมไปนะคะว่าสองทางนั้นที่นักเรียนตอบมาคืออะไรบ้างนั่นเองนะคะ For example, okay, two way, a ferry or an underground สั้นๆแค่นี้ก็ได้นะคะโอเค Number three, how can people travel across the sea? ผู้คนจะเดินทางข้ามทะเลได้อย่างไร สามารถเดินทางข้ามทะเลได้ไหม หรือเดินทางข้ามทะเลได้อย่างไร ข้อ 3 ตอบว่าอย่างไรคะ ใครตอบแล้วบ้าง How can people travel across the sea? Cross the sea, okay. They can travel by ferry and ship นะคะ ก็พวกเขาที่อยู่ในเนื้อเรื่องเนาะก็สามารถนะคะเดินทางมาโดยนะคะ โดยเรือเฟอร์รี่นะคะ หรือเรือยนต์เนาะเรือเฟอร์รี่นะเรือขนาดใหญ่นะคะ เรือ ship เนาะโอเคต่อไป What does the word "they" line 5 refer to นะคะคำว่า they ในบรรทัดที่ 5 มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เขาจะพูดถึงอะไร they ตัวนี้หมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตย้อนกลับไปให้เด็กๆดูนะคะ โอเค They ตรงนี้เนาะ They can also take the Euro Tunnel and underground train through the channel นะคะ ตัวนี้หมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆเรามาดูกันเลยนะคะ Is refer to British people นะคะ they ตัวนี้หมายถึงชาวอังกฤษนั่นเองนะคะ they ตัวนี้หมายถึงชาวอังกฤษเนาะ เขาต้องการที่จะสื่อถึงชาวอังกฤษนะคะ British people เนาะ โอเค ข้อ 5 นะคะ What is the Euro Tunnel? ข้อ 5 ตอบอะไรคะ ใครสามารถตอบคุณครูได้บ้าง You can help teacher to answer this question. What is the Euro Tunnel?
Euro Tunnel คืออะไร
Underground train.
Okay, very good. It is an underground train that runs through the Channel Tunnel นะคะ ก็ถ้าตอบสั้นๆ เหมือนที่เมื่อกี้กันตพลตอบมาก็ได้นะคะ Is correct too. Okay, it's underground train ก็ได้นะคะ หรือเราจะอธิบายเพิ่มเติมเหมือนที่คุณครูให้มาในหน้าจอนะก็เป็น that runs through the and Channel Tunnel นะคะ ก็มันนะคะจะวิ่งผ่านนะคะช่องอุโมงค์นี้นั่นเองนะคะ Euro Tunnel เนาะโอเค เราก็จะบอกว่ามันคือรถไฟใต้ดินเฉยๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 How is the modern transportation นะคะ การขนส่งที่ทันสมัยทุกวันนี้เป็นอย่างไร ใครอยากจะตอบอีกเหมือนเมื่อกี้ที่กันตพลตอบมานะคะ Is this convenient and fast นะคะ อยู่ที่บรรทัดแรกเลยเนาะ เด็กๆดูนะคะ อยู่ที่บรรทัดแรกของ passage นี้เลยนะ ว่า it is convenient and fast นะคะ ก็มันสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะคะ โอเค ทั้งหมดเหล่านี้คือการบ้านที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ เด็กๆทำอันนี้เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายลงที่อัลบั้มในไลน์กลุ่มของตัวเองนะคะ อัลบั้มของตัวเองเนาะ โอเค วันนี้เราจะไปสิ่งที่วันนี้ที่เราจะมาทำการเรียนการสอนกันเลยนะคะ โอเค โอเค Today we are learn about speaking. Okay, speaking topic is how to get to the national stadium. How to get to the national stadium. Okay, everybody look at your book on page 6. Look at your book on page 6. ดูที่หน้าที่ 6 นะคะนักเรียน แล้วเราไปดูที่หัวข้อกันเลยนะคะ หัวข้อของมันนะคะคือ how to get to the national stadium นะคะ The national stadium meaning is สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ The national stadium meaning is สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ โอเค เด็กๆเขียนความหมายตามไปนะคะ เวลาเราจะตอบในเนื้อเรื่องได้ หรือเราจะตอบ passage นี้ได้นะคะ เราก็จะต้องรู้ความหมายเนาะนักเรียนก็สามารถเขียนเป็นภาษาไทยไว้ได้นะคะ The National Stadium meaning in Thai is สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ Okay, now everybody listen to me, and the next time, boys and girls, you Let's speak together. Okay. ตอนนี้ฟังคุณครูก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้พูดนะคะ โดยในที่นี้มีคนคุยกันอยู่นะคะ มีเจมส์แล้วก็เพื่อนของเขานะคะ เรามาฟังคุณครูนะ James meets his friend at the Victory Monument นะคะ Monument นะคะ Monument คำนี้เป็นคำเดียวกันเนาะ Victory Monument โอเค Hi Pong, where are you going? Hi James, I'm going to the National Stadium. I'm going there too. Let's take the SkyTrain at Victory Monument Station. Okay, how often do you travel by SkyTrain? Sometimes I usually travel by motorcycle. It's quick and convenient. I don't like traffic jams. How about you? I usually travel by bus. There is it. The sky is coming. Hurry up. Okay, let's go to listen to me once time. James meets his friend at the Victory Monument. Hi Pong, where are you going? Hi James, I'm going to the National Stadium. I'm going there too. Let's take the SkyTrain at Victory Monument Station. Okay. How often do you travel by SkyTrain? Sometimes I usually travel by motorcycle. It's quick and convenient. I don't like traffic jams. How about you? I usually travel by bus. There is it. The SkyTrain is coming. Hurry up. Okay, now listen to this passage in Thai. โอเค ทีนี้เรามาฟังเป็นภาษาไทยบ้างนะคะ ในเนื้อเรื่องนี้นะคะ ใครที่รู้นะคะ ก็สามารถเปิดมาช่วยคุณครูตอบให้เพื่อนๆเราฟังได้เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์เนาะเขาก็ meet นะคะ meet เด็กๆจดคำศัพท์ตามคุณครูไปด้วยนะคะ meet นะคะ ตัวนี้ M E E meet เนาะแปลว่าพบปะนะคะ พบปะ แปลว่าพบปะนะคะป.6 แล้วเนาะเราก็พยายามเขียนเอาเนาะคุณครูจะไม่เขียนภาษาไทยให้นะคะ เนื่องจากคุณครูเขียนไม่สวยเนาะโอเค meet นะคะ แปลว่าพบปะนะคะ James meets his friend เจมส์ได้ไปพบปะพบเจอกับเพื่อนของเขานะคะ at the Victory Monument Victory Monument นะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าอนุสาวรีย์เนาะ อันนี้นะคะ เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นที่ Thailand in Bangkok นะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะอนุสาวรีย์ชัยก็ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ก็เราจะเรียกว่า the Victory Monument The Victory Monument นะคะ เราเรียกว่าอนุสาวรีย์ชัยนะคะเด็กๆเขียนไปด้วยนะคะ อนุสาวรีย์ อึบ เขียนไม่หมดนะคะ ให้รู้ว่าเป็นอนุสาวรีย์นะคะ โอเค James and Pong This is James and Pong conversation ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเป็นบทสนทนาระหว่างเจมส์แล้วก็พงนะคะ เจมส์ก็ได้ทักทายเนาะ Hi Pong where are you going? พงเธอจะไปที่ไหนอ่ะ พงก็บอก Hi James I'm going to the National Stadium ดีว่าสวัสดีเจมส์ฉันกำลังจะไปที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ เจมส์ก็เลยบอกว่า I'm going there too นะคะ ฉันก็จะไปเหมือนกันเลยนะคะ Let's take the SkyTrain at the Victory Monument Station นะคะ ก็ปะเราไปด้วยกันเถอะ โดยการขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ทีนี้ข้างบนเนาะเป็น the Victory Monument นะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ชัยเนาะ ทีนี้ ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญเนาะ ก็เลยมีตั้ง station ขึ้นมาให้ชื่อเหมือนกับสถานที่นั้นๆนะคะ ก็เลยเป็น Victory Monument Station นะคะ เป็นอันอะไรนะ สถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยนั่นเองนะคะ ทีนี้พงศ์ก็เลยบอก โอเค How often do you travel by SkyTrain? พงษ์แล้วเธอขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยแค่ไหนนะคะเจมส์ก็เลยบอกว่า sometimes ก็บางครั้งบางคราวนะคะ เพราะว่าปกตินะคะ I usually travel by motorcycle ปกตินะ ฉันจะเดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์มากกว่านะคะ It's quick and convenient นะคะ มันเร็วแล้วก็มันสะดวกสบายนะคะ I don't like traffic jam มีคำศัพท์เพิ่มเติมมานะคะ ตรงนี้นะคะ quick นะคะ ก็คือเร็วนะคะ convenient ก็คือความสะดวกสบายเนาะ เรารู้ไปตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ traffic jam เพิ่มขึ้นมานะคะ ใครรู้คำว่า traffic jam คุณครูจะบวกให้ 1 คะแนน เปิดไมค์ตอบมาค่ะ เปิดไมค์ตอบมาค่ะ ใครสนใจจะตอบคำถามนี้นะคะ traffic jam แปลว่าอะไรนะคะ คุณครูพร้อมที่จะให้คะแนนนะคะ เปิดไมค์ตอบมาค่ะคุณครูจะนับนะคะ Let's count five two zero โอเค five four three
จราจร
อะไรนะคะ
จราจรค่ะ
มีอัญมณีนะคะ ตอบมานะคะ แต่ยังไม่ครบนะคะ คุณครูจะเฉลยเลยนะคะ ก็คือ traffic jams นะคะ ก็คือรถติดนั่นเองนะคะ traffic jam ก็คือรถติดนะคะ มีส่วนอยู่ มันเกี่ยวกับจราจรอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คำนี้หมายความว่ารถติดนะคะ traffic jam นะคะ How about you ก็คือแล้วคุณล่ะนั่นเองนะคะ รวมๆประโยคนี้เจมพูดว่า ก็บางครั้งบางคราวนะที่ฉันใช้รถไฟฟ้า ปกติฉันจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่ามันเร็วแล้วก็สะดวกสบายนะคะ ฉันน่ะไม่ชอบรถ ฉันไม่ชอบรถติดนะคะ แล้วคุณล่ะพงก็เลยบอกว่า I usually travel by bus ปกติเลยนะ ฉันจะเดินทางโดยรถบัสนั่นเองนะคะ There is it นั่นไง The SkyTrain is coming นั่นไงรถไฟฟ้ามาแล้ว Hurry up เร็วๆ นั่นเองนะคะ มีอีกคำหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเนาะ Hurry up แปลว่ารีบหน่อยสิ หรือว่าเร็วๆ นั่นเองนั่นเอง โอเค ทีนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้มาพูดบ้างนะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นให้เด็กผู้หญิงเป็นเจมส์เนาะ เด็กผู้ชายเป็นพงนะคะ Everybody นะคะ ทุกๆคนนะ Everybody boys and girl boys is พง girl is James โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะ คุณครูจะเขียนไว้ เดี๋ยวคุณครูก็จะสับสนนะ ตัว G ก็คือผู้หญิงเนาะ ตัว B ก็คือเด็กผู้ชายในห้องเรานะคะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เด็กๆทุกคนจะอ่านพร้อมกันนะคะ ให้มาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ Read after teacher โอเค James meets his friend at the Victory Monument เปิดไมค์อ่านเลยค่ะ ได้ยินคุณครูไหมคะ
เจ ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ อ่านเลยค่ะ James meets his friend at the Victory Monument.
โอเค มีคนอ่านมาอยู่นะคะ เป็นบางคนนะศิริรัตน์ไม่รู้ว่าได้ยินคุณครูหรือเปล่า ครูให้อ่านพร้อมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะแบ่ง part ให้เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะ โอเค Hi พง where are you going?
Hi Pong, where are you going?
โอเค thank you พิมพ์ลพัฒน์ Hi James, I'm going to the National Station Stadium.
Hi James, I'm going to the National Stadium.
โอเค I'm going there too.
I'm
Going
going there too.
Let's take the SkyTrain at Victory Monument Station.
Let's
Let's take SkyTrain
at Victory Monument Station.
Okay. How often do you travel by SkyTrain?
Okay, how often do you travel by SkyTrain?
Okay. Sometimes.
Sometime.
I usually travel by motorcycle.
I usually
I travel by motorcycle.
travel by motorcycle.
It's quick and convenient.
It's quick and convenient.
Convenient.
I don't like traffic jam.
I don't like traffic jam.
How about you?
How about
How about you?
I usually travel by bus.
I usually travel by bus.
By bus.
There is it. The SkyTrain is coming. Hurry up.
There is it. The
SkyTrain is coming. Hurry up.
Hurry up.
โอเค อ่ะ โอเค บ้านใครนะคะที่มีเสียงผู้ปกครองนะคะ พูดคุยกันอยู่นะคะ สามารถปิดไมค์ได้นะคะ แล้วก็พูดอ่านตามไปนะคะ เพราะคุณครูมองเห็นภาพนักเรียนอยู่นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะแบ่ง part ให้นักเรียนได้พูดคุยกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้ชายเนาะจะพูดตรงของพงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพูดตรง part ของเจมส์นะคะ ส่วนข้างบนคุณครูจะให้ทุกๆคนอ่านพร้อมกันนะคะ เป็นเกริ่นนำเนาะตรงที่คุณครูได้ขีดเส้นใต้ไว้นะ โอเค let's go to read together. One, two, go.
James met his friend at the
At the Victory Monument.
Victory Monument.
Okay, the girl read part of James' conversation, okay?
Hi Pong.
Hi
What are you
Where are you going?
Where you going?
Okay,
Hi.
the boy.
I, James, am going to the National Stadium.
โอเค The girl is James Park.
I'm going there too.
Going there too.
Let's take the SkyTrain at Victory Monument Station.
คุณพล คุณพล
Okay. How often do you travel by SkyTrain?
โอเค The girl, the girl, the girl.
Sometimes I usually travel by motorcycle. It's quick and convenient. I don't like traffic jams. How about you?
คุณพล ผู้ชายไม่มีใครอ่านก็เลยเลือกคุณพลนะคะ
I usually travel by bus. There is the SkyTrain is coming. Hurry up.
โอเค Thank you boys and girls นะคะ เมื่อกี้มีผู้ชายอ่านตามขุนพลอยู่นะคะ ดีมากเลยนะคะ ผู้หญิงก็ได้ยินเสียงอยู่นะคะ มีสิริรัตน์นะคะ ไทย แล้วก็พิมรพัฒน์ มีอยู่3คนนะคะ ไม่รู้ว่าอันอันหายไปไหนนะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับพงษ์แล้วก็เจมส์เนาะ เจอกันที่สถานี เจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะ แล้วทีนี้สองคนนี้ก็จะเดินทางไปที่ไหน เดี๋ยวคุณครูถามนะคะ Where are they going to? พวกเขาไปที่ไหนคะ Where are they going? ตอบได้เลยนะทุกคนเลย พวกเขาไปที่ไหนนะคะ Where are they going? ในเนื้อเรื่องนี้พวกเขาไปที่ไหน
National
มีคนตอบมาเนาะว่า National อะไรนะคะ
National Stadium.
National Stadium โอเคนะคะ How do they go there? How do they go there? พวกเขาไปที่นั่นอย่างไร
They took the Skytrain.
นะคะไทยไม่เปิดไมค์นะ แต่มีคนเปิดไมค์ตอบมา โอเค They go there by Skytrain โอเค very good. Now we are going to next PowerPoint โอเค เราจะไปอันต่อไปนะคะ โอเค Look at this. Let's practice to a server. Find the transportation your friend use นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะสำรวจนะคะ เพื่อนๆของเราว่าเพื่อนๆของเราใช้ยานพาหนะอะไรบ้างนั่นเองนะคะ เรามาดูในตารางกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูที่ตารางนะคะ นักเรียนดูข้างบนนะคะตรงที่ modal นะคะ ก็คือรูปแบบในการถามตอบเนาะ รูปแบบในการถามเพื่อนเรานะคะเราจะถาม A เนี่ยก็คือเป็นตัวเราเองที่ถามเพื่อนนะคะ B ก็คือเพื่อนของเรานะคะ A is your and B is your friends. Okay, when you ask your friend, you say, how often do you travel by bus? How often do you travel by boat? How often do you travel by train, by motorcycle, by car, by tuk-tuk, by plane? Okay, and when you answer your friends, I always, I usually, I often, I sometimes, I seldom. You can use this adverb of frequency to fill in there to answer, to ask your friend and to answer your friends. Okay, now listen in Thai. ทีนี้ฟังคุณครูนะคะ เวลาเราจะถามเราก็จะใช้ตรงข้อ A เนาะ ถาม how often do you travel by bus? เราเลือกมาจากตรงนี้นะคะ การขนส่งยานพาหนะที่เราจะเลือกนะคะ มี boat เรือ bus รถบัส train รถไฟ motorcycle รถจักรยานยนต์ car รถยนต์นะคะ ตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กนะคะ plane เครื่องบินเนาะ เราก็เลือกมาใส่ตรงท้ายประโยคตรงนี้เพื่อที่จะถามเพื่อนนะคะ ต่อไปข้อ B เวลาเราจะตอบเราก็จะเอา adverb of frequency นะคะ มาจากตรงนี้นะคะ ในตารางนี้นะคะอย่างเช่นในตัวอย่างเนาะ How often do you travel by bus? I always travel by bus นะคะ นักเรียนก็ติ๊กตรงนี้เนาะ B เนาะ ทีนี้ข้อ 2 ถึงข้อ 5 นะคะ ให้เราถามเพื่อนนะคะ สอบถามเพื่อนแล้วก็เขียนชื่อของเพื่อนเราลงไปในนี้นะคะ เราก็ถามเพื่อนเรานะคะ ว่าเพื่อนเราน่ะเดินทางโดยอะไรนะคะ เราก็ไปติ๊กช่องนั้นนะคะ แล้วก็ลองถามดูว่าใช้เอา I always หรือ I sometimes หรือ I usually หรือ I never อย่างนี้เลยนะคะต้องการตัวอย่างไหมคะงานของครูวันนี้มีเพียงเท่านี้นะ Do you have any question? มีคำถามอะไรไหมคะ กับหน้านี้ มีไหมเอ่ย เงียบนะคะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีนะคะ เมื่อกี้คุณครูได้บอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วเนาะสำหรับคนที่เข้ามาเร็วนะคะ ว่าคุณครูจะทำการทดสอบนะคะคุณครูจะทำการทดสอบก่อนเรียนนะคะคุณครูได้นำมาทำตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากนะคะ คุณครูลืมนะคะ คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ มี 25 ข้อนะคะ นักเรียนให้เขียนหมายเลขอย่างเดียวนะคะ หมายเลข 1 ถึง 25 นะคะ แล้วก็เวลาตอบก็ตอบเฉพาะ A B C D นะคะ โอเค เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆได้ทำตรงนี้นะคะ การทดสอบเนาะ การทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ แล้วก็ก่อนเรียนนะคะ โอเค